Hey, you stop. Let me put it down another way.
จบไปแล้วนะครับสำหรับการโชว์ K Cover
อีกครั้งให้กับการแสดง K Cover ค่ะ
จาก Wonder Queen เดี๋ยวเรามารู้จักชื่อพี่ๆเขาแต่ละคนแล้วกัน
อันน่ะอันน่ะหนึ่งสอง one
안녕하세요.
안녕하세요 ดี วี ซี 안녕하세요 แมกกาซีน
안녕하세요, 노띠입니다. เขาบอกว่าคนนี้นะครับชื่อพี่ปันปัน พี่ตาย พี่แมกกาซีน แล้วก็พี่โน้ตทั้งหมดนี้มาจากวง Wonder Queen นะก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เขาครับ เดี๋ยวใครอยากถ่ายรูปกับพี่เขานะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะยืนรอบริเวณด้านหน้าประตูตอนเลิกงาน ขอเสียงปรบมือให้กับวง Wonder Queen
เฮ้ยเขาเก๋เขาเก๋